รัฐบาลนะครับเตรียมจ่ายเงินจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สามหมื่น บาท จาก สาม เดือนเป็น หก เดือน ถ้าหากว่ามีโควิด สิบเก้า ระลอกสองระบาดนะครับสำหรับใครที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน มีโอกาสจะได้รับเงินต่อ และสำหรับใครนะครับที่อยู่ในสถานะไม่สามารถทำรายการต่อได้ลงทะเบียนไม่สำเร็จ มีโอกาสที่จะได้รับเงินภายในเดือนนี้ และอีกหนึ่งกลุ่มกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ กลุ่มที่ตกหล่น กลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียน เตรียมนะครับที่จะมีการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบที่สอง สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมฮะก่อนที่จะไปดูข่าวนะครับถ้าหากคุณไม่อยากพลาดเรื่องการแจกเงินสวัสดิการต่างๆการลงทะเบียนที่คุณจะได้รับเงินคุณสามารถติดตามช่อง satangmedia ได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาที่รัฐบาลเขาเปิดให้ลงทะเบียนสิทธิต่างๆคุณจะได้ไม่พลาดกับรายการสาระแชร์นะฮะคุณผู้ชมครับล่าสุดนี้นะครับสตางค์ได้นำบทความนะครับที่ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยได้เคยสัมภาษณ์กระทรวงการคลังก็รัฐบาลนะครับเขาบอกว่าเห็นด้วยไหมที่จะมีการเพิ่มนะครับจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สามหมื่น หรือว่าเยียวยาเงิน สาม เดือนเป็น หก เดือนนะครับซึ่งทางรัฐบาลบอกว่าตอนนี้นะตอนนี้นะครับยังไม่มีการเพิ่ม สาม เดือนคือกลุ่มแรก สิบห้า ล้านคนเนี่ยก็คือได้รับไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะไม่มีการโอนเพิ่มอีกแต่จะปรับเพิ่มขึ้นเป็น หก เดือนหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับอนาคตที่จะถึงนี้ครับต้องรอลุ้นกันอีกทีว่ามาตรการเยียวยานี้เนี่ยยังคงได้ผลไหมหากว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับยังคงได้รับต่อหมายความว่าถ้าหากว่าโควิด สิบเก้า ระลอกสองมันกลับมาระบาดต่อเท่ากับว่าอะไรต้องมีการใช้พรกฉุกเฉินอีกต้องมีการปิดการทำงานหลายอาชีพคนไม่ได้ทำงานอีกเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการเยียวยาต่อจาก สาม เดือนเป็น หก เดือนเพราะฉะนั้นมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าหากว่าในอนาคตเร็วๆนี้โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ระบาดที่ประเทศไทยอีกครั้งมีโอกาสได้รับเงินเยียวยาอีกนะครับอันนี้คือกลุ่มแรกสำหรับกลุ่ม สิบห้า ล้านคนที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาดูกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองนี้นะครับสตังค์ไม่ต้องแชร์กราฟิกขอสรุปเลยกันนะครับคนที่อยู่ในสถานะ ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้สีเหลืองนี้นะครับรัฐบาลบอกว่าจะพยายามทยอยโอนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็จะได้รับเงินสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยู่ในสถานะนี้สถานะเริ่มเปลี่ยนหรือได้รับเงินแล้วนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณชื่ออะไรอยู่จังหวัดไหนได้รับเงินแล้วหรือว่ายังไงนะครับอันนี้คือกลุ่มที่สองที่เป็นสถานะนี้ต่อมากลุ่มที่สามนะครับคือกลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์บัตรคนจนโดนตัดสิทธิ์เกษตรกรโดนตัดสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันคือไม่ได้รับเงินอะไรเลยนะครับยังมีโอกาสในอนาคตเพราะว่าเขาเปรยๆมาบอกว่าอาจจะมีการ จัดเราไม่ทิ้งกันรอบที่สองให้กับคนที่ยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยาสักอย่างเลยหรือคนที่ลงทะเบียนไม่ทันกับล็อตแรกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มสุดท้ายเนี่ยต้องรอติดตามให้ดีว่าเขาจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบสองเมื่อไหร่หลายคนเพิ่งมาชมสตังค์นะครับแล้วบอกอ้าวไม่เห็นรู้เลยคุณผู้ชมครับถ้าไม่อยากพลาดเรื่องของการลงทะเบียนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ satangmedia แล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะกดกระดิ่งด้วยสมมุติถ้าเขาเปิดการลงทะเบียนขึ้นมาหรือว่ามีการแจกเงินในมาตรการใหม่ๆในอนาคตที่โควิด สิบเก้า ระลอกสองเนี่ยมันกำลังจะมาเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับในรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสตังค์จะพยายามไปสืบมาให้ถ้าหากว่าได้ข้อมูลอะไรที่ชัวร์แล้วเช็คได้สตังค์จะรีบมาบอกอีกทีนะครับในสามกลุ่มนี้คุณอยู่กลุ่มไหนบ้างกลุ่มหนึ่งคือคนที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วและหากมีโอกาสที่โควิดระลอกสองกลับมาคุณจะได้รับเงินอีกนะครับพิมพ์มาใต้ล่างกลุ่มสองคือลงทะเบียนไม่สำเร็จรอเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน กลุ่มสามคือยังไม่ได้อะไรเลยนะครับบอกมาได้คุณอยู่กลุ่มไหนหนึ่งในสามกลุ่มนี้พร้อมกับจังหวัดอะไรสตังค์อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคอมเมนต์นะครับ